แจ๋ว นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ้าวออน วันนี้ทำไมกลับมาช้าจังครับ
พี่ตาล ออนยืนรอรถมา2 ชั่วโมงเต็มๆ พี่บอกพี่ไม่ว่างเพราะพี่มัวแต่เล่นเกมอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ออน เอานายอย่าโกรธเลยนะ พี่ผิดไปแล้ว พี่สัญญานะ ต่อไปจะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว ต่อไป จะไม่มีแบบนี้อีก วันนี้ออนกลับมาเหนื่อยๆ ไปเดี๋ยวพี่พาไปกินของอร่อยๆเนาะ แล้ว กันเถอะ ไปเร็ว ออน เดี๋ยวคุณซักเสื้อตัวนี้ให้ผมหน่อยสิ ผมต้องใส่ไปคุยงานกับลูกค้าพรุ่งนี้อ่ะ ออน เสื้อตัวนี้ซักมืออย่างเดียวนะ
พี่ตาล